บอกหมอว่าไงจะกลับบ้าน
หนูแค่ถอนฟันอันเดียวหนูกลัวชิบหายเลยขนาดเคยถอนบ่อยแล้ว
ฟันเจ็บที่ไหนอ้าวถอดแล้ว ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่นั่นแหละหนูกลัว
ฉีด นี่มันเจ็บมากฉีด
อะไรไม่รู้งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกายเตรียมกายภาพบำบัดเองอะเตรียมจะวิ่งแล้วจ้า เตรียมจะวิ่งแล้วนะไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม วิ่งไม่ได้ยังวิ่งไม่ได้เหรอฮะ กายภาพบำบัดทีว่าเป็นไงบ้าง ฮะหัวเราะหัวเราะหัวเราะ นั่งกายภาพบำบัดอยู่เองเลยเตรียมจะวิ่งอย่างเดียวเลยนี่ฮะ
ยังไม่ได้ยังวิ่งไม่ได้
ยังวิ่งไม่ได้เหรอ
เจ็บป่ะ
มาทำอะไรกันลงมา
ไม่รู้เรื่องเลย
โอเคแม่
เพิ่งฟื้นเพิ่งฟื้น
เนี่ย เพิ่งฟื้น
คุยหน่อยไปล่ะให้คุยหน่อยหนึ่ง จะคุยอะไรไหมจะเข้าห้องแล้ว
โอเค เดี๋ยวเจอกัน
เจอไหนจ้ะ
เอาเจอ
เข้าห้อง
ขาเป็นไงมั่ง
สนุกไหม
อ้าวหนูมาไงนี่เนี่ย
สนุกเปล่า
ไหวจังอ่ะ
สนุกเปล่า
ก็ว่าอยู่สุพรรณนะ
ฮะ พ่อเลยเหรอฮะ
แล้วไหนพ่อ
พ่ออยู่โน่นเมื่อย พ่อไปบอกเลยเหรอสนุกเปล่า
อะไรอ่ะ
สนุกเปล่า ยังเบลอยังเบลออยู่อ่ะ
เจอยาย
เบลอยาใช่ไหมติดนานไหมกว่าจะ
ไหวยังไม่ต้องดีค่ะ
อีกพักหนึ่ง
เจ็บกว่าจะรู้สึก อุ้ยเก่งมากเลย
ไปทำอะไรโรงพยาบาล
ทำอะไรกันโรงพยาบาลไม่รู้
เอามาทำอะไรกัน
ลากขึ้นรถน่ะ
เจอแล้วทุลักทุเลนี่ดูนะ
ไม่อยากไปโรงพยาบาลแล้วคนแก่
ทุลักทุเลดู
หนูก็เก่ง
ดู วิวชอบ ฮัลโหลไม่ทำอะไรเลยอะคะวันนี้ไม่ไปไหนเลยค่ะ
เออ
ฮะไม่ลุกเลยไม่เดินเลยแล้วเดี๋ยวกลับไปบ้านเดินไม่ได้ทำไงเนี่ย
สบายมาก
สบายมากฮะ ฮะ ติด YouTube ติดโอ้โหติดโซเชียลน่าดูอ่ะ อายุเท่าไหร่แล้วนี่คะ
7
17 นี่คือทาหน้านะคะ
อืม
นี่คือทาซีรั่มอยู่นะคะทาซีรั่ม หยุดเดี๋ยวว่าก็ทา ทาซีรั่มไปนี่ทาซีรั่มกันนะคะ
ไอ้นั้นไม่มีไอ้เครื่องปั่นนะ
พอลูกพอลูก มีเอาว่า
มีเอามาบ้าง
เครื่องนวดหน้าด้วย
เออเอามาปั่นเลยปั่น
จะเอาอ่ะ เอาจริงเปล่า จะเอา30 ล้านค่ะนี่จะเอา30
เออ
ล้านนะคะวันนี้
ล้านเลย
กาเองค่ะเรียกดูเลือกดูเลือก นี่เขาใช้ให้ทำอะไรฮะ ปั่นพริก
ปั่นพริก
เยอะจังแฮะ เก็บทุกเม็ดนะ
ที่จ้างรถไปเอา2 เมตร จ้างรถมาใส่
ทำไมพริกมันร่วงเหรอ
พริกลวกมา2 เมตรมันไม่มาเลย
อ๋อ
จะล็อกไม่หรอ
คะ นวดแล้วเหรอชอบไหม ซื้อกลับบ้านเลยไหม
ไม่เอา
อ่ะทำไมไม่เอาด้วยเหรอทำไมล่ะคะ โอ้ นวดก็นวดคอนวดคอโอ้ยไม่รู้ว่า สุด รถประจำตำแหน่งเขา ไปเก็บน้อยหน้ามาหุ้ยน้อยหน้าเยอะเลย
ยังไม่สุก
อ้าวแล้วต้องบ่มแค่ไหนนานแค่ไหน
ไม่2 วัน
โอ้โหน้อยหน้านั่งด้วยนะ
แล้วไม่ล้างหน้าตายดิจะ
นางจะพยายามไปดูนางพยายาม ตื่นเช้าปุ๊บนางไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ไม่ธรรมดาดูดูดูนาง ชอบมากเสื้อแบบนี้ ไปแล้วไปแล้วไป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 แล้วไม่ธรรมดาขับดีๆเนาะ นี่วัน แม่ใครเนี่ย ลูกชายลูกชาย
ไม่อะ
ไอ้น้ำถ่ายวิดีโอเฉย
เออเดี๋ยวให้มันได้เห็นก่อน
สดิด ดาว ดวงพฤหัสไทย
ยุ่ง
วันนี้วันเด็ก พาเด็กเที่ยว แววแววแววหลงอา
โอ้ยเสื้อไม่ตัวไม่เป็นไรก็บุญเลยนะ
พาเด็กเที่ยว
นึกว่าตัวมันแข้งขาสั้น
หลงอาวันนี้พาเด็กเที่ยวหลงอา หลงอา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  กางเกงกางเกงอ๋อเปลี่ยนปลั๊กใหม่อ้าวทำไมอะคะปลั๊ก
ไม่ อะไรอะพ่อมซื้ออะไรมาอีก
เอาเตารีดอันนี้เตารีด
ซื้อเตารีดอีกแล้ว
อันนี้
โน่นเป็นไง
ไม่อันนี้ได้กางเกงใหม่
ช่วยไหมดูสิ
โอ้โห
ไอ้มันซื้อเนื้อดีด้วย